ธรรมเขาก็จะบอกเขาก็จะประกาศอยู่ เขาก็บอกว่าร่างพระอาจารย์ยันตาอยู่บนศาลา หลวงพ่อจรัญพอ ผมกราบหลวงพ่อจรัญหลวงพ่อจรัญก็บอกว่า ถามว่าร่างพระอาจารย์อยู่ไหน หลวงพ่อจรัญบอกว่าเดี๋ยวท่านจะขึ้นไปกราบ หลวงพ่อจรัญท่านก็บอกว่าจะขึ้นมากราบพระอาจารย์ รถที่ประกาศในคณะของ ไอ หลวงพ่อจรัญเข้ามาเนี่ยเขาจะประกาศล่วงหน้ามาก่อน ตอนที่หลวงพ่อจรัญเดินธุดงค์จะมีรถ โมบายประกาศอยู่คันหนึ่งล่วงหน้ามาก่อน ก่อนที่หลวงพ่อจรัญจะเข้ามาสุญญตารามรถโมบายก็เข้ามาก่อนแล้วก็มาจอดอยู่ที่หลังประชาสัมพันธ์แล้วก็ประกาศอยู่ ว่าลานธรรมอ่ะ พระอยู่ได้ไม่เยอะอยู่ได้แค่50 องค์100 องค์ ให้ขึ้นมาทางศาลา แยกขวาก็มาศาลาแยกซ้ายก็ขึ้นไปลานธรรม ที่รถประกาศเขาบอกอะ ประกาศชื่อพระอาจารย์ด้วย สุญญตาราม เซนกเวียพระยายันตะ รถเขาประกาศออกชื่อพระอาจารย์ยันตะอมโรภิกขุ รถโมบายอ่ะที่เขาประกาศอ่ะ ก็ลูกศิษย์พระที่มาด้วยกันเขายังบอกว่าบางองค์ก็ที่ขึ้นมากราบพระอาจารย์บางองค์ก็บอกว่าพระอาจารย์ยังอยู่อเมริกา ท่านเพิ่งมารู้ตอนที่หลวงพ่อจรัญบอกว่าอาจารย์ยันตามรณภาพแล้ว เดี๋ยวก็จะไปแวะที่สำนักป่าสุญญตารามไปกราบสรีระของร่างของพระอาจารย์ ลูกศิษย์ท่านบอกพระที่ธุดงค์ด้วยกัน บอกอยู่ ขอนแก่น ท่านก็เลย ไม่รู้ว่าท่านก็เลยขึ้นมากราบท่านไม่รู้ว่าตอนแรกนึกว่าพระอาจารย์ยันตะอยู่อเมริกา มารู้กับหลวงพ่อจรัญหลวงพ่อจรัญประกาศตั้งแต่ก่อนจะเข้าสุญญตาราม ว่า พระอาจารย์ยันตะ ร่างท่านอยู่เกิงกเวียสำนักป่าสุญญตารามออกมาจากอเมริกาแล้ว ก็ตอนพอ กราบ หลวงพ่อ อาจารย์จรัญเสร็จ ผมก็เดินขึ้นมาอยู่บนศาลา ลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญคนที่องค์ที่ เดินไปลานธรรมก็ไม่ได้มา กราบหลวงพ่อพระอาจารย์แต่ถ้าลูกศิษย์องค์ไหนที่มาอยู่แถวหน้าศาลาเนี่ย เพราะว่ามันจะมีอยู่สองกลุ่มก็ ทยอยกันขึ้นมากราบพระอาจารย์ บางองค์ก็มานั่งสมาธิ ที่ฟังเสียงพระอาจารย์เทศน์บางองค์ก็มากราบพระอาจารย์บางองค์ก็ไม่รู้ว่าพระอาจารย์ยันตะร่างท่านอยู่ที่นี่ ก็ทยอยขึ้นมา3 องค์4 องค์2 องค์5 องค์ทยอยขึ้นมากราบ ตอนที่ อาจารย์จรัญเรียกคณะกลุ่มเรียบร้อยเข้าเตรียมจะเดินออกเดินทาง หลวงพ่อจรัญก็ขึ้นมากราบพระอาจารย์ที่บนศาลา พระมา นั่งอยู่แถวหน้าศาลามาพักอยู่แถวหน้าศาลาก่อนที่จะออกไปฉัน ก็ขึ้นมากราบพระอาจารย์กลุ่มหนึ่ง4 องค์5 องค์บางองค์ก็ขอดูร่างพระอาจารย์บางองค์ก็ขอดูแล้วก็บอกว่าพระอาจารย์เหมือนพระอาจารย์นอนหลับ บางองค์บอกว่าได้ยินแต่ชื่ออาจารย์แต่ไม่เคยเจอหน้า บางองค์ก็ ดูก็น้ำตาไหลบางคนก็ ร้องไห้ซาบซึ้งของ รูปแบบของพระอาจารย์ ก็บางองค์ก็เอาอาสนะมานั่งสมาธิฟัง พระอาจารย์เทศน์ บางองค์ก็เดินจงกรมบนศาลา ผมก็เฝ้าอยู่บนศาลา